วันนี้ฮาโร่กับมาม่าพามาสำรวจถ้ำนางฟ้านะคะ อยู่ที่วังเวียงใช่ไหมคะลูก เป็นครั้งแรกเลยที่ฮาโร่ได้เดินสำรวจถ้ำนะ ในฐานะที่เราเป็นคุณแม่เคยเดินสำรวจถ้ำมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ในเมืองไทยวันนี้เราไปที่ประเทศลาวเลยฮาโร่เป็นยังไงบ้างครับกับการเดินถ้ำครั้งแรก
รู้สึกสนุก happy มากเลยครับ
ข้างในถ้ำน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเลยครับ
นี่ตรงนี้เราไปที่โถงถ้ำห้องแรกเนี่ยเราไปเจออะไร
ไปเจอจุ๊จู่ผู้ชายมาครับหินย้อยเหมือนจุ๊จู่ผู้ชาย
ไปเจอหินงอกหินย้อยค่ะ เอ้ยทำไมรู้จักหินย้อยอ่ะ หินย้อยคือมันย้อยลงมาจากเพดานถ้ำ
ใช่เคยเห็นในไมค์ครับ
อ๋อเคยเห็นในไมค์ครับ แล้ววันนี้เรามาเดินสำรวจถ้ำสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับ
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเลยครับ
ไม่น่ากลัวเลย เดินง่าย
เจอแต่คนแก่ครับ
เจอแต่คนแก่อาม่ากับอาโก ในทริปมีเด็ก2คนก็เดินไหว น้องลิสาก็เดินไหว แสดงว่าสนุก เดินง่ายเลย
ไอโลก็เดินไหว
เราก็เดินไหว โอเค อันนี้เราก็ไปจุดที่เป็นไฮไลท์ ก็คือพอเข้ามาในถ้ำแล้วออกมาตรงนี้เราจะเจอเหมือนกับเป็นหน้าผาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ทำทาง
มี คนแก่
มีแต่คนแก่ มาม่าไม่แก่
<laughs>
<laughs> โอเค นี่เห็นไหมแบบน้องนิสาก็เดินเก่ง แสดงว่าเป็น
ทำไมอีต้องอุ้มอ่ะ
ก็ช่วยน้องไงให้น้องเดินง่ายขึ้น เพราะว่ามันชัน นี่เรากำลัง say hello กับทุกคนนะคะ Hi ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ได้ทั้งน้ำตก ได้ทั้งเดินถ้ำเดินป่าแบบมินิเล็กๆเลยนะ ประมาณ 15-20 นาทีได้ไหมคะลูก
โอ้ย40 50 60 70
<laughs> 70 นาทีอันนี้เวอร์ไปนิดนึงค่ะ ก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ ที่เคคิดว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆที่ได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะที่อยากจะไปมีประสบการณ์ในการเดินเขาเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเล่น zipline กันต่อ ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
กรุณาเช็คสัญญาณโทรศัพท์
เพื่อนๆลองไปดูกันนะ
อยากไปทะเลเหรอคะ ฮาโลร้องเพลงอยู่ในตู้หนึ่งจนทุกคนบอกว่า โอ้โห นี่เรากำลังเป็นผู้ประสบภัย
คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหลือกาลเวลา